กินอาหารรองท้องกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะ เราก็มานั่งรอเจ้าบ่าวค่ะ เดี๋ยวขบวนเจ้าบ่าวจะมาถึงนะคะ เข้ามานั่งรอก่อน ด้านบนเวทีก็จะเป็นสถานที่คล้องพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีน้องสาวของเจ้าสาวยืนรอรับของขวัญอยู่ด้านหน้านะคะ แขกที่เข้ามาเขาจะเข้ามาแล้วก็ยื่นกล่องของขวัญให้ เขาก็จะมีหน้าที่จัดเก็บ ส่วนใครที่ยื่นซองก็จะให้พ่อเจ้าสาวนะคะ แขกก็ทยอยมาเรื่อยๆ แขกที่มาจากที่ไกลส่วนใหญ่ก็จะพักอยู่ที่บ้านนี้อยู่แล้ว ส่วนแขกที่เพิ่งเดินเข้ามาในงานส่วนใหญ่จะเป็นคนละแวกนี้นะคะ คนที่เดินไปเดินมาแล้วใส่หมวก จะเป็นฝ่ายเจ้าสาวนะคะ คือเป็นญาติเจ้าสาว เขาจะใส่หมวกเอาไว้ต้อนรับฝ่ายเจ้าบ่าวมาค่ะ พ่อก็โดนใส่เหมือนกัน เนี่ย พี่ชายของเจ้าสาวนะคะ มาแกล้งละ งานแต่งงานแบบนี้นะคะ ก็มีแต่นั่งรอกับรอค่ะ รอว่าเมื่อไหร่ขบวนเจ้าบ่าวจะมาถึง จะไม่ค่อยรวบรัดตัดตอนเท่าไหร่ ยิ่งเป็นในต่างจังหวัดนะคะ จะค่อนข้างยืดเยื้อมากๆ อย่างในเมืองเนี่ยเขาเช่าสถานที่เอาไว้ มีเวลาจำกัดนะคะว่าจะใช้สถานที่ได้จนถึงกี่โมง เขาก็จะต้องรีบมา รีบคล้อง แล้วก็รีบกลับ แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดในสถานที่มันไม่ได้จำกัดเวลานะคะ ก็ไปเรื่อยๆค่ะ พ่อเจ้าบ่าวมา เอ้ย พ่อเจ้าสาวมาแล้วนะคะ พูดผิดอีก พ่อเจ้าสาวมาอย่างหล่อนะคะวันนี้ ดูท่าขบวนบารัตกำลังมาแล้ว ทางฝ่ายเจ้าสาวเขาก็จะมายืนรอกัน นี่พ่อเห็นแวบๆ มารอกับเขาด้วย วันนี้วงดนตรีจะจ้างเป็นแบนด์มาเลยนะคะ ไม่เปิดเครื่องเสียงอย่างทุกวัน จ้างวงดนตรีมามืออาชีพมาเล่นเลย ช่างภาพวันนี้จะเหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะว่าทั้งคืน ตั้งแต่เริ่มงานช่วงเย็นนะคะ ไปจนทั้งคืนเลยวันนี้ช่างภาพจะต้องอยู่ตลอดหนีไม่ได้เรามาแอบดูเด็กดีกว่า ดูเด็กสองคน เขากินข้าวกันอยู่ฝั่งนู้น พากันตักใส่จานหอบมากินที่นี่ กลัวไม่ทันเจ้าบ่าวเหรอ น้องแซมรู้สึกจะ enjoy กับปาร์ตี้อาหารปาร์ตี้มากๆฝ่ายเจ้าบ่าวน่าจะมาแล้วนะคะ ที่เดินกันเข้ามาก่อนเนี่ย อ้าวเห็นหน้าแล้วเป็นญาติเรา แต่เขามายืนออตรงเนี้ยแสดงว่าใกล้จะมาละอ๋อโอเค เห็นช่างกล้องไปยืนแถวนั้นแสดงว่ามาแล้วนะคะ เจ้าบ่าวกำลังมา กำลังเดินเข้าประตูมาไม่ได้เดินนะคะ อุ้มมากันค่ะ บางที่ก็จะใช้เป็นขี่ม้าเข้ามา บางที่เขาก็จะใช้เป็นอุ้มกันเข้ามา ห้ามเดินนะคะญาติฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนนี่จำไม่ได้เลยเนี่ย ปนกันไปหมดเลยมาถึงแล้วเขาก็จะคล้องมาลัยให้กันนะคะ ให้กับฝ่ายเจ้าบ่าวมาโน่นแล้วค่ะ หามกันมาเลย สองคน อุ้มเจ้าบ่าวมานะคะ แต่ยังไม่ตรงไปที่เวทีเลย จะต้องนั่งทำพิธีบูชาตรงนี้ก่อนนะคะ โดยนั่งตรงข้ามกันกับพ่อเจ้าสาว วันนี้เจ้าบ่าวมา แบบ ครึ้มมาเลยนะคะ มีหนวด วันมั่นหน้าตาเกลี้ยงเกลา วันแต่งไว้หนวดมาเลย ยังไม่ได้แต่งง่ายๆหรอกครับ ทำพิธีก่อน อ่ะ ดูไปว่าเขาทำอะไรกันบ้าง มองไม่ค่อยเห็นหรอกค่ะ เพราะว่าคนเยอะมากๆ แล้วไหนจะต้องตีกับช่างกล้องอีก ถ่ายมาได้นี่แบบสุดๆแล้ว เสร็จพิธีบูชาตรงนี้แล้วเจ้าบ่าวจะขึ้นไปนั่งรอเจ้าสาวบนเวทีนะคะ แต่แม่หญิงจะตัดภาพไปเลยแล้วกัน เพราะว่ามันนานมาก เรามาดูเจ้าสาวเลยดีกว่า มาแล้วค่ะแบบอลังการ นั่งมาบนเกี้ยวเลยนะคะ เขาเรียกอะไรอะ จะเกี้ยวมันก็ต้องมีหลังคาไหม เขาเรียกเสลี่ยงปะ อุยตายมีลืม คนที่แบกก็จะเป็น พี่ชายน้องชายของเจ้าสาวทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ละคน แม่หญิงจะชี้ให้ดูว่า ให้ดูหน้าคนแบกแล้วจะตลกมาก แต่ละคน เพราะเสลี่ยงอันนี้หนักมากบอกเลยลองไปยกมาแล้ว ให้ดูหน้าคนสุดท้ายนะคะที่แบก ไม่เห็นยังอดขำไม่ได้เลย นางคงหนักจริงๆ บางคนเขาก็จะใช้เป็นแบบ ให้พ่อเจ้าสาวจูงมือมานะคะ แล้วก็ทำเป็น เขาเรียกอะไรอะเหมือนเป็น วงกลมด้านบนอะ แล้วก็เดินให้เจ้าสาวเดินมา แต่งานนี้ทำเป็นเสลี่ยงหามมาเลยนะคะ เจ้าสาวไม่หนักเท่าไหร่เสลี่ยงหนักค่ะ งานนี้ นี่แหละ แล้วถ่ายไม่ได้ถ่ายง่ายๆเลยนะ คนเยอะมากอ่ะ อันนี้ยกความดีให้น้องซิมรันเลยนะคะ น้องแบบชะเง้อสุดฤทธิ์ ตอนนี้เขาก็จะแหวกทางเอาเสลี่ยงวางลงนะคะ เพื่อให้เจ้าสาวเดินขึ้นไปบนเวทีลืมบอกไปว่าเจ้าสาวภาษาฮินดีเรียกว่าดุลฮันนะคะ วางเรียบร้อยแล้ว แต่น้องจะขึ้นไปบนเวทีนะคะ เราจะคอยดูว่าเขาจะขึ้นไปยังไง เพราะบางงานเนี่ย เขาก็เจ้าสาวขึ้นไปเอง แต่บางงานเนี่ย เจ้าบ่าวจะมาดึงขึ้นไป จูงขึ้นไป มันจะมีความโรแมนติกอยู่ตรงนาทีนั้น แล้วกว่าจะได้จูงขึ้นไปนะ ถ่ายรูปกันอยู่นั่นแหละ มาละ ตั้งท่าถ่ายรูปก่อน จูงกันขึ้นไปค่ะ ยังไม่ขึ้นไม่ได้ หยุดถ่ายรูปอีก โฟโตเจนิกกันจริงๆเอายัง นี่แหละ ทำไมคนอินเดียเขาถึงไม่แต่งงานกันแบบว่าเลิกแล้วก็แต่ง เลิกแล้วก็แต่งกันบ่อยๆนะคะ เพราะว่าแต่งครั้งหนึ่งเนี่ย ไม่อยากแต่งอีกแล้ว มันเรื่องมากมาก กว่าจะเสร็จ เอาสักที ขึ้นสักที เอาเถอะ โอเค ขึ้นไปแล้วนะคะ โดยที่น้องเจ้าบ่าวมาจูงนะคะ เจ้าสาวของเราขึ้นไป เวลานั่งบนบัลลังก์ ผู้ชายจะนั่งฝั่งซ้าย ผู้หญิงจะนั่งฝั่งขวานะคะเสร็จแล้วก็ยืนถ่ายรูปกันก่อน ยังไม่ได้นั่ง ใครอยากดูเจ้าบ่าวเจ้าสาวดูให้เต็มตาเลยนะคะ คลิปนี้ โฟกัสที่บ่าวสาวล้วนๆ เพราะน้องมาแล้ว คลิปก่อนหน้านี้จะเป็นงานแต่งในส่วนของบ้านเจ้าสาวนะคะ เจ้าบ่าวเขาเพิ่งจะมาวันนี้เอง โอเค ได้นั่งละ ยืนจนเมื่อย นั่งแล้วก็ถ่ายรูปต่อนะคะ น้องซิมรันชะเง้อถ่ายแล้วถ่ายอีก ไม่ค่อยจะเห็นหน้าเลย ยืนบังกันหมด และนี่จะเป็นอีกช็อตหนึ่งที่ได้ close up มากๆเลยนะคะ เพราะว่าสบช่องพอดี ต่อไปเขาก็จะลุกขึ้นคล้องพวงมาลัยแล้วนะคะ ที่เรียกว่า Jai Mala จัดเตรียมเจ้าสาวให้เรียบร้อย แล้วก็มีถาดบูชามานะคะ เขาก็จะทำการเหมือนที่เวลาภรรยาบูชาให้สามีอะค่ะ ก่อนเขาจะออกไปทำงานเนี้ย ตื่นเช้ามาบูชาแล้วก็จะเอาถาดมาวนรอบหน้าสามี แล้วก็เจิมติกะที่หน้าผาก ซ้อมไว้ก่อนนะคะ ต่อไปต้องทำทุกวัน ผู้ชายที่ใส่ชุดสีชมพูที่ยืนบังอยู่เนี่ย น่าจะเป็นน้องชายเจ้าบ่าวนะคะ เดี๋ยวจะมีช็อตนางเถียงกับช่างกล้อง ให้ดูเป็นรีลนะคะ อันนี้ผ่านไปก่อน รอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาคล้องมาลัยกันก่อน เฉพาะกล้องของเจ้าภาพเองเนี่ยก็4ตัวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นบังก็ไม่แปลก บังแน่นอน เจิมแล้วนะคะ ซ้อมไว้ลูก มีบอกให้ค้างไว้อีก เวลาเจิมอะไรจะใช้นิ้วนางนะคะในการเจิม เสร็จแล้วก็เอาถาดวน 2-3 รอบแล้วแต่นะคะ 3 รอบ 4 รอบ 5 รอบแล้วแต่เราเลย เป็นอันเสร็จ เดี๋ยวเขาจะให้พวงมาลัยแล้วนะคะ โอ้ย กว่าจะได้แต่งเนาะ มาแล้วค่ะพวงมาลัย เจ้าบ่าวถือไว้ อีกพวงหนึ่งเจ้าสาวถือไว้ค่ะ ทีนี้ก็นัดแนะกับช่างกล้องอีก ช่างบอกว่าคนอื่นห้ามบังห้ามยุ่งนะครับ ไม่งั้นภาพจะไม่สวย เห็นไหมคะ เขาเอามือปัดเอาออก อ้าว แอคกันหนึ่งก่อนจะคล้องอะ ลืมเล่าไปว่า เจ้าสาวนะคะ หลานสาวพ่อบ้านคนนี้ เรียนจบระดับ ปริญญาโทภาษาสันสกฤตนะคะ เป็นด้านภาษาสันสกฤตโดยตรง ส่วนเจ้าบ่าวรับราชการค่ะ ของเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปหนึ่ง มีทั้งดอกไม้และธนบัตรโปรยลงมา คู่นี้ไม่ยึกยักในการคล้องนะคะ บางบ้านเนี่ยเขาจะมีแบบ ลีลาไม่ยอมให้คล้องง่ายๆ บ้านนี้เอาง่ายๆเลยนะคะ คล้องเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือถ้าเป็นงานแต่งงานทั่วไปก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะคะ ถือว่าเป็นสามีภรรยากันแล้ว แต่ว่าสำหรับงานของบ้านนี้ ตามธรรมเนียม ของบ้านนี้แล้วเนี่ยยังไม่เสร็จค่ะ เดี๋ยวมีต่อ ถึงได้บอกไว้ว่าทั้งคืน ตอนนี้ก็จะเป็นการถ่ายรูปแล้วนะคะ ก่อนหนึ่งเขาจะถ่ายรูปบ่าวสาวที่คล้องมาลัยแล้วคู่กันก่อน ลำดับต่อไปก็จะเป็นการให้ญาติ และแขกนะคะ ขึ้นมาถ่ายรูป เป็นชุดๆไป อันนี้เป็นรูปของบ้านแม่หญิงค่ะ พ่อยังไม่เห็น ยัง เห็นพ่อแล้วภาพสุดท้าย